สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้ในการเขียนพยัญชนะ เด็กๆ คะ เราได้เรียนรู้ในการเขียนสระและตัวเลขไปแล้วนั้น เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าการเขียนพยัญชนะ เราจะฝึกเขียนได้อย่างไร เรามาฝึกการเขียนซึ่งคุณครูแบ่งตามลักษณะ ความคล้ายคลึงกันของตัวพยัญชนะ เพื่อให้นักเรียนสามารถฝึกเขียนได้ง่ายขึ้นนะคะ เรามาดูกลุ่มแรกนะคะที่คุณครูแบ่งไว้ ก็คือจะประกอบไปด้วยกอไก่ ทอถุง นอเนน ยอหญิง ชอเชอ พอสำเภา ดอชฎา ตอปะตัก เดี๋ยวลองฝึกอีกสักรอบนะคะ เรามาลองดูในกลุ่มที่สองค่ะ คุณครูแบ่งตามลักษณะของความคล้ายคลึงกันในการเขียนนะคะ เพื่อนักเรียนจะสามารถฝึกได้ง่ายยิ่งขึ้นนะคะ ในกลุ่มนี้จะประกอบไปด้วยขอไข่ ขอขวด ชอช้าง ซอโซ่ และทอธง นะคะ จะมีลักษณะที่คล้ายคลึงกัน ฝึกอีกรอบหนึ่งนะคะ ในการเขียนพยัญชนะเหล่านี้ค่ะ ไม่ใช่เรื่องที่ยากจนเกินไป คุณครูเชื่อว่าเด็กๆสามารถเขียนได้ วันนี้เราฝึกตามความคล้ายคลึงกันของการเขียนของสองกลุ่มด้วยกัน นะคะ อยากให้นักเรียนลองไปฝึกดู แล้วเดี๋ยวเรากลับมาฝึกเขียนพยัญชนะตัวอื่นๆต่อไป